อยากรู้อยากถามเหตุผลเหมือนกัน ที่เธอทำอย่างนั้นทำเพื่ออะไร เรื่องราวดีๆที่เคยสร้างไว้เปลี่ยนไปเป็นความเฉยชา สิ่งที่เธอกระทำทำให้ฉันมั่นใจ ว่าเธอคงมีใครคนที่ดีกว่า ต้องอยู่ตรงนี้กับรอยน้ำตา เมื่อรู้เธอไม่รักกัน จากคนเคยกล้า
สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่าความรัก แค่เพียงได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่ แต่โลกของฉันนั้นหมุนไปด้วยหัวใจที่
ลินเป็นผู้หญิงช่างคิด ช่างฝัน ชอบเพ้อแต่ตามหารักแท้ แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่าความรักอยู่ใกล้ๆตัวเขาตลอดเวลา
อยากให้เธอรู้ฉันรักเธอสุดหัวใจ วันพรุ่งนี้เป็นไง หัวใจเป็นของเธอ
ปีเตอร์เป็นเพื่อนสนิทของลินตั้งแต่เด็กจนถึงชั้นม หก ปีเตอร์เป็นคนที่เงียบ นิสัยดี ชอบให้คำปรึกษาแก่ลินเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องรัก หรือไม่เรื่องครอบครัวก็ไม่เว้น
ชาเคมีเสร็จยังวะ เมื่อคืนเนี้ยฉันออนเฟซเพลินไปหน่อย ขอลอกได้ไหมวะ
แกตลอดแหละ ไม่เคยทำซักที
หืม แค่ครั้งเดียวเองทำเป็นบทเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ช่วยอธิบายบทนี้ฉันฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันไม่ค่อยเข้าใจเลยอ่ะ
มาดู
Ooh, oh yeah. Yeah, yeah. มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปราย ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาว
เบนทำอะไรอยู่
อืม เราทำการบ้านอ่ะแล้วตัวเองทำเสร็จยัง
ยังเลย ไม่อยากทำเลยแล้วเล่นบาสยังสนุกกว่าเลย
โอ้ ทำไมนายพูดอย่างนั้นล่ะ ถ้านายไม่ทำ นายก็ไม่มีงานส่งนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยนายอยากทำก็ทำไปดิ ไป ลินไปดูเราเล่นบาสดีกว่า
อืม คือว่า
หรือว่าเธอไม่อยากไป
ไม่นะเราไม่หมายความว่าอย่างนั้น อืม ไปก็ได้นะ
เธอไม่ไปก็ได้นะ
แต่เราอยากไปอ่ะ ปีเตอร์เราฝากทำการบ้านได้ไหม ขอบใจนะ
อยากรู้อยากถามเหตุผลเหมือนกันที่เธอทำอย่างนั้นทำเพื่ออะไรเรื่องราวดีๆที่เคยสร้างไว้เปลี่ยนไปเป็นความเฉยชา สิ่งที่เธอกระทำทำให้ฉันมั่นใจว่าเธอคงมีใครคนที่ดีกว่าต้องอยู่ตรงนี้กับรอยน้ำตาเมื่อรู้เธอไม่รักกัน จากคนเคยไกล กลับไกลออกไป เป็นได้แค่คนห่างๆเท่านั้น รักคนที่ไม่มีหัวใจทั้งที่รู้
ทำไมทำงี้ เธออยากเลิกกับเรามากใช่ไหม
ไม่นะวินเราไม่อยากเลิกกับวินนะแค่เราไม่อยากให้วินเอาแต่ใจตัวเองอะ
เธอไม่ต้องมายุ่งกับเราอีก
เคยผูกพันกลับมองฉันว่าเป็นคนอื่นไม่รู้จริงๆเธอทำได้ไงทิ้งฉันไว้ให้อยู่กับความว่างเปล่าอยากเป็นคนไม่มีหัวใจ อยากจะลืมเธอง่ายได้ทำไม่เหมือนเธอ
แกเป็นไรวะ
ทำไมวินเขาต้องเลิกกับฉันด้วยวินนะ
แกไม่ต้องเสียใจหรอก
อยากรู้อยากถามเหตุผลเหมือนกันที่เธอทำอย่างนั้นทำเพื่ออะไรเรื่องราวดีๆที่เคยสร้างไว้เปลี่ยนไปเป็นความเฉยชา
วินสู้ตายวินสู้สู้
สิ่งที่เธอกระทำทำให้ฉันมั่นใจว่าเธอคงมีใครคนที่ดีกว่าต้องอยู่ตรงนี้กับรอยน้ำตาเมื่อรู้เธอไม่รักกัน
แกเป็นไรเปล่า
ว้าเหว
แกไม่ต้องไปสนใจหรอกสักวันเขาก็ต้องเลิกกัน เหมือนกับที่เขาเลิกกับแกไง ได้ไง แต่มันก็จริงนะ
อืมปีเตอร์แกอยู่ไหนวะ
เออ ฉันอยู่บ้านอ่ะ
อืมปีเตอร์ฉันไม่หาแกได้ไหมฉันมีเรื่องที่จะปรึกษาแกอะ
เออ มาสิ
จ้าจ้า
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน
ปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์อยู่ไหม
ฮะ มาแล้วมาแล้ว เอ้ามาแล้วเหรอ
แกทำอะไรอยู่วะทำไมช้าจัง
เออเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
แกแกทำอะไรอยู่วะ
นี่ไม่เห็นเหรอ มีอะไรก็พูดมา
อย่าพูดเสียงดังอย่าไม่ใครได้ยิน
เฮ้ย
เฮ้ยแก ฉันคิดถึงเขาว่ะแกฉันจับใจจากเขาไม่ได้เจ็บว่ะแก
แล้วเจ็บทำไมแกไม่ไปง้อหรอวะ
อืมไม่อ่ะ
แล้วแกมาคร่ำครวญหาเขาทำไมล่ะ
ไม่รู้สิ
ฉันว่าแกเอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่านะ แกรู้ปะ แม่ฉันเคยบอกว่า ไม่ต้องไปคร่ำครวญหาความรักหรอก สักวันมันจะมาหาเราเอง
เท่านั้น รักคนที่ไม่มีหัวใจทั้งที่รู้ว่าต้องเสียใจแค่ไหนจากรักที่เคยผูกพันกลับมองฉัน
เฮ้ยลีนดูนี่สิ เราเพิ่งถ่ายเมื่อวาน น่ารักปะ
น่ารักสิ แฟนเราน่ารักตลอด
แหมลีนปากหวานจังเลยนะ
แกชิมแล้วเหรอ
ให้ชิมไหมล่ะ
อืม
ลีนทางนี้ ทำการบ้านเสร็จยังวะ
อืม เสร็จแล้วจ้า
เหรอ แกทำได้ไง เก่งว่ะ ขนาดฉันยังทำไม่ได้เลย
พอดีว่าเราให้ปีเตอร์ช่วยติวให้อ่ะ
แน่คบกันเหรอ
จะคบกันได้ไง
เห็นแกสองคนไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดอ่ะ
แต่ละใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย
เฮ้ยปีเตอร์ชิบหายเลยว่าแก
จะเป็นเช่นไร
ไอ้ดาวกับไอ้เต้ยมันคิดว่าเราคบกันอะอยู่นี่โคตรฝือเลยว่ะ
แล้วแกว่าไง
ฉันไม่ว่านี่ ฉันก็บอกว่าเราเป็นเพื่อนกัน
ถ้าฉัน อยากจะบอกแกว่าฉันชอบแกจริงๆอ่ะแล้วแกว่าไง
ป้า แกพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ โอ๊ย
ชอบแกจริงๆเว้ย แต่แกไม่เคยรู้เลย ว่าฉันชอบแกมานานแล้ว
เฮ้ยแกพูดอะไรวะ
ฉันชอบแกจริงๆนะเว้ย
ไม่
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอกลับมาแค่ไหน จากรักที่เคยผูกพันกลับมองฉันว่าเป็นคนอื่น ไม่รู้จริงๆเธอทำได้ไงทิ้งฉันไว้ให้อยู่กับความว่างเปล่าอยากเป็นคนไม่มีหัวใจ อยากจะลืมเธอง่าย
แกทำอะไรอยู่วะ
นี่ไม่เห็นเหรอ มีเรื่องอะไรก็พูดมา
ไม่มีใครได้ยิน อืม
เดี๋ยวเปล่ามันหมุนไปหมุนไปโพสหมุนแม่โพส
วนแม่วน
หน้าพี่
อยากถามเหตุผลเหมือนกันเธอที่ทำอย่างนั้นทำเพื่ออะไร
หมุนเหี้ยอะไร บักละ
ที่เคยสร้างไว้เปลี่ยนไปเป็นความเฉยชา
เฮ้ย บอกเลยนี่ เธออยากเลิกกับเรามากใช่ไหม
สิ่งที่เธอกระทำทำให้ฉันมั่นใจว่าเธอคงมีใครคนที่ดีกว่าต้องอยู่ตรงนี้กับรอยน้ำตาเมื่อรู้เธอไม่รักกัน
ไม่นะวินเราไม่อยากเลิกกับวินนะเราแค่ไม่อยากให้วินเอาแต่ใจตัวเองอะ อืมปีเตอร์แกอยู่ไหนวะ
จากคน เคยใกล้ กลับไกลออก
อืมปีเตอร์จะไม่หาแกได้ไหมวะฉันมีเรื่องที่จะปรึกษาแก
เป็นได้แค่คนห่างๆเท่านั้น
ไอ้เตอร์ ไอ้ดาวกับไอ้
รักคนที่ไม่มีหัวใจทั้งที่รู้ว่าต้องเสียใจแค่ไหนจากรักที่เคยผูกพันกลับมองฉันว่าเป็นคนอื่น
ฉันชอบแกจริงๆนะเว้ย แต่แกไม่เคยรู้เลย ว่าฉันชอบแกตั้ง
ไม่รู้จริงๆเธอทำได้ไง